สวัสดีครับพ่อเสริฐคร
ครับผมัสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าทีมงานบุญพารวยคนมีโชค
บ ครับผม
ครับผม แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมยามอ่า ประมาณ
มา มาเอาเลขกันครั้งนี้แหละพ่อ
เนาะ
หลังจากที่แตกสามตัว
แบบมันโอ้แตกสามตัวคนเนาะ
F
ต
F
รงๆเนาะ
F F F ที่ถามมาอั่นพากันบอกกันนวลแต่คือ
สามตัวตรงๆอ่าวางตองวด
เออ
พ่อเสริฐให้ เลขไอ้เลขเด่นไปเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับผม
เพราะว่ายังบ่มีเวลาคำนวณว่าต่อไป
แมนแมนแมน
แต่ว่า ผมบ่ได้ จดไว้ที่เนาะ
บริจาคไปกับบ่แม่นเอาเอาเอามันกับตัวเก่าคือเก่าหั่นล่ะ
ตัวเก่าคือเก่าบ่
เออตัวเก่า
บัดนี้ พิจารณาเรียบร้อยแล้วมันบ่พ่อ
แมนแมนแมน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วอุ้ยก่อนอื่นพ่อผมขอแสดงความยินดีอีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้เล่าสองสองเต็มๆเลย
ครับผม แมนครับแมนแมน
บนเป็นบนเนาะ
แมน
โอ้ยให้หกสี่สองสองออกหกสามสองสอง
แมนครับ
เกือบแตกสี่ตัว
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเลขไอไอ เลขของไอ้ลาวพัฒนาหรือของพ่อเสือเนี่ย
ครับ
กับรัฐบาลไทยนี่ รัฐบาลไทยหางวดติด ลาวกับหางวดติดที่กัน
ครับ
มันจะเบียดกันมากทีละแต่วันนี้รัฐบาลไทยแตกสามตัวแล้วยังยังยังลาวบ่แต่เขามันก็จะแตกไล่คนกันไปฮอดห้าน้อย
ครับ
มันจะแตกกันตลอด
ค่ะ
อืมแต่ว่าสองตัวนี่คือเขาอยู่
แม่นแม่นแต่ว่าเลขเลขพ่อเสือที่บอก
เขาอยู่ตลอดนะเนาะ
เอฟ ซี เขาเจ้าเลยว่า อ่าบ่ว่ารัฐบาลไทยหรือว่าต่างประเทศก็ช่างให้เน้นไปที่ล่างเพราะว่าเลขพ่อเสือสมัครมันจะเป็นล่าง
ครับ
แต่ถ้ามาทำมามาบนนี่มีโอกาสแตกสามตัวทันที
อืม
ถ้ามาบน ส่วนมากจะเป็นล่างร้อยละเจ็ดสิบละเป็นล่าง
ครับพวกแนวทางต่างประเทศเนาะ
คือ ตามที่พ่อเสือเทศไม่ตั้งแต่ปีสี่ห้าเลขรัฐบาลไทยพ่อเสือนี่ ปีนึงจะรุดบ่เกินห้างวด
ครับ
บ่รุดจะบ่เกินห้างวดปีนึง
สามตัวแตกมากแล้วดิปีนี้
แม่นปีนี้มาแล้ว
สามตัวแตกตรงๆมาแล้ว
ปีนี้ก็มาปีกายนี่ก็มา
ศูนย์หนึ่งเก้าแล้วนะสิ
ครับ งวดก้อนหน้านั้นหนึ่งเจ็ดฟันล่าง
โอ
ออกเจ็ดหนึ่ง้ ล่างสิล่างดิบ่ได้ว่าบนเด้อล่างอย่างเดียวหนึ่งเจ็ดออกเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็แล้วก็งวดเจ็ดศูนย์นี่ก็ก็คือกัน
งวดนี้ ศูนย์เจ็ด
แม่น นี่ก็คือกัน
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเข้าตรงตัวพอแม่นบอก
บัตรแม่นเขาตรงบัตรบัตรที่นี่บัตรที่นี่มื้อนั้นมันไปตรง
เข้าตรงศูนย์เจ็ดนะ
ไปตรงกับอ่า ไปตรงกับลาว
ครับ
ลาวมื้อนั้นพอเสือฟันธงปฏิวัติวิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ด
ครับ
มันออกหนึ่งเจ็ดพอเสือเน้นให้สามเจ็ดออกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
มื้อนั้นตรงกัน
ก็ล่าว่าดี
อืม
บาดนี้มาสามตัวแตกหนึ่งเก้ากับเต็มเต็มบอกว่าเน้นบนเน้นบนพร้อมฟันให้สามตัวแตกตรงตรง
อืม อืม
คักคัก
ก็ก็วิเคราะห์ให้ละเอียดอยู่ดอกครับว่าถ้าถ้ามันจะมาน่ะไอ้บนน่ะไอ้มันจะมาเก่าหลักหน่วยเห็นบ่ล่ะ
แมนครับแมนแมนแมน
เออ คนที่โชคสิโยงไปฮอดในหกเก้าเจ็ดเก้าพ่อเสือบ้านมันไปบ่ฮอดดอก
อืม
มันสิอยู่บางสองเก้ากับหนึ่งเก้านี่ล่ะพ่อเสือบ้านน่ะนะ
อืม
แต่บ้านนี้พ่อเสือกับบอกแน่ๆมาเป็นหยังพ่อเสือคือจังมักสองเก้าเป็นหยังพ่อเสือคือจังไปวงกลมศูนย์หนึ่งเก้า ให้เป็นปริศนาไปอยู่ว่าเราบ่บอกเลยเป็นปริศนาบอกอยู่
ครับอืม ลองเบิ่งเด้อตี
เพราะว่าเพราะว่าคันที่บอกตรงๆเนี่ยมันก็บอกได้อยู่แต่ว่า เฮาน่ะเป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์บ่สามารถที่บอกตรงๆได้คือ ก็บอกบอกได้ใช่ว่าถ้าพ่อเสริฐเน้นตัวนี้ก็คือขึ้นลงสิบแต้มบอกได้แค่นี้ตลอด
ขึ้นขึ้นลงสิบแต้มให้หนึ่งแต้มป่ะ
หนึ่งแต้มนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ
หนึ่งแต้มอ๋ออันเดียวกันเนาะ
อืมอันเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อสิบแต้มกับหนึ่งแต้มถือว่าถือว่าอันเดียวกัน
อันนึงอันเดียวกันนั่นแหละแต่ภาษาเด็กคุณเขาจะว่าหนึ่งจุดเขา
ค่ะ
อ๋อ
ว่าน่ะเออ
อ๋อ
เขาใส่ได้คุณเพิ่นวันหนึ่งจุดเอาเอาโอเคครับ
เออ นั่นแหละเป็นสั่นละ
เอาบาทนี้ เอามาเบิ่ง ได้แล้วตัวเลขบาทนี้
อ่าได้แล้ว
ปึ๊บนี่
แนวทางรัฐบาลไทยเมื่อ วันที่สิบหกเดือนพฤษภาคมปีสองห้าหกห้า
ครับ
พ่อเสริฐ ปล่อยเลขชุด อ่าเลขเด่นเลขรองเลขกันนี่ระวังเลขสามตัวมีโอกาสกอดข้อกันมากเพราะเลขพ่อเสริฐนี่หน่อยนักที่มันที่บ่กอดข้อกันมามันจะกอดทางหรือที่กอดแน่นๆแค่นั้น
ครับ มันสี่กรอบทีละสามหรือสี่กรอบทีละสอง
เออแต่ว่ากอดสามตัวก็เคยมีมาแล้ว
ครับ
เห็นแต่เห็นอธิเชนราพัฒนาปีกายนี่สามเจ็ดศูนย์ตรงๆ
ครับ กรอบสามตี
ปีกายนี่ โอ้มันปีกายมันเป็นปีกายเร็วๆนี่แหละ บางที่ผ่านมามันโดนเนี่ย
อืม
มันต้องโดนประมาณจักเดือนหนึงนี่แหละ
ครับ
รัฐบาลไทยก็ว่านะ
บ่นี้ลาวพัฒนานี่แล้ว
ลาวพัฒนา
พัฒนา
ลาวพัฒนานี่แล้ว พอเสร็จจำได้เบิดแล้วมีข้อมูลนะอืม
เอาบาทนี้หามาไล่เบิ่งบาทนี้
เอามาเขาเรื่องเฮา อืม
วิ่งเด่นห้ารองหกกันหนึ่ง
ลองหกกันหนึ่ง
<coughs> อันนี้เป็นชุดวิ่นบนวิ่นล่าง
อ่าวิ่นบนวิ่นล่าง
อันนี้บอลอบนด้วยครับบนเป็นบนล่างนะนี่บอลอบนครับผม
แมน บนมันบนมันบนล่างเนี่ยบอล่อบน บ่เสือบ่ได้เขียนนอนหนูบ่เขียนรอลิง
<laughs> เออ อันนี้วินล่างให้ว่าอยู่ในนี่ละสามตัว
อ่า
ครับบาทนี้อยู่ในนี่ละสองตัวสองตัวล่างอยู่ในนี่นะครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดกับสิประมาณนี้ครับผมเอา บาทนี้กะ อันนี้เป็น บนนี่วิ่งรูดบนนี่หากับหกตัวที่ประเสริฐ
แมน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 
หากับหกเนาะ
ครับผมล่างศูนย์กับเจ็ด
ล่างศูนย์กับเจ็ด
อืม
ประเสริฐจับคู่ให้อย่างละสามหางตัวนี้
แมนครับแมนยางละสามหาง
อ่ะ เบิ่งเบิ่งหลายซื้อๆที่อันนี้กลับให้ความนี่นี่
มันมันคือมันคือหลายแต่มันเป็นเลขกราฟความงวดนี่นะ
ค่ะแม่น
นี่ไม่มีสามหางเลยนี่มีหาหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็หาสองหนึ่งดิ
น่าสนใจ
หกสองเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
เนาะ
แมนอันนี้เป็นตัวกลับซื้อๆดิ
ค่ะ
โอ้หกสองกลับกลับไปใส่ละกลับหกสอง
สี่ห้า บน
หกสองบ่กลับ
โอ้หกสองมาครับ
ถ้าถ้าถ้ามันจะมาท้ายสองก็คือ ตรงๆเลย
โอ
สี่หาง้
ตรงๆเลยถ้ามาท้ายทอท้ายสองเลย
โอ้หาสองมาเป็นสองหาหาสองแต่เป็นหกสอง
แมนครับ
อ๋อ
เราจะมาท้ายสองคือตรงๆเลยบ่บ่กลับตัวนี้
อ๋ออ๋อ ครับ
เป็นสี่หาง
บนสี่ล่างสามค่ะเนาะ
อ่าอ่าเป็นสี่หาง ล่างนี่สามหางพอเสร็จกลับให้พร้อมมาต่อไป
เอฟ ซี เขาเจ้าบ่เข้าใจเขาเจ้าว่าเลขพ่อเสือคือหลายแท้เลขพ่อเสือถึงจะหลายก็จริงแต่ว่าพ่อเสือเน้นให้บ่เกินสามหางจักเทื่อดอก
อืม ครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ครับ ถ้าถ้าคนเข้าใจวิธีเรียนเลขพ่อเสือนี่น้อยโตที่สุดแล้วก็ละเอียดก็ทุกอาจารย์พร้อมวิธีเรียน แต่ผู้บ่ผู้บ่เข้าใจก็คือเปลือกโอ้คือหลายแท้เรียนว่าเป็นดอกหลายโพดอืมมันสิว่าซั่น
ครับ
แต่ฟังตอนที่พ่อเสือบอกไปว่าพ่อเสือเน้นตัวใด ถ้าพ่อเสือเน้นไปแล้วนี่คือขึ้นลงสิบแต้มแค่นั้นแหละ บ่บ่ต้องไปเรียนทางอื่นหรอกขึ้นลงสิบแต้มพอ ถ้าบ่มาตรงๆ
เท่านั้น
สิบแต้มของพ่อเสริฐก็หมาย
คือหนึ่ง
ก็ก็คือแต้มหนึ่ง
ถึงว่าหนึ่งแต้มนะครับหมายถึงหนึ่งแต้มนะครับ
อ่าแต้มหนึ่ง ถ้าเป็นแนวทางหุ้นก็คือเขาเอิ้นว่าหนึ่งจุดนะ
ครับ อ่าส่วนเลขสามตัวพ่อเสริฐให้มาห้าห้าห้าหาง
หาหางแต่ว่ามันก็ทำเลขตัวเดียวกันนั่นแหละ
ห้าหาง โอ้อันนี้เป็นตัวกลับกันตัวนี้
แม้นเป็นโลกตัวเลขตัวเดียวกัน
ห้าหกหนึ่งหกหนึ่งห้าเพราะฉะนั้นจะมีอยู่สี่หาง
เออ
นะครับมีอยู่สี่มีอยู่สี่ชุดนะมีเลขอยู่สี่ชุดบอกง่ายๆ
เออ
หกหนึ่งห้าห้า หกหนึ่งนี่เป็นตัวกลับกันแล้วก็มีศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งแล้วก็สองห้าหก
ที่พ่อเสริฐปล่อยไปแบบนี้คือแนวทางพ่อเสริฐนี่อ่า ทุกทุกทุกแนวทางบ่ว่าต่างประเทศว่ารัฐบาลไทยที่พ่อเสริฐเนี่ยถ้าพ่อเสริฐปล่อยเลขสามตัวไปเนี่ยคือตัดเล่นหน้าหลังแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวรอ
อืม
สโลแกนพ่อเสริฐเป็นที่แล้วก็เป็นที่ตลอด
ครับ อืมอืม
บ่ว่ารัฐบาลไทยบ่ว่าลาวบ่ว่าฮานอย
ครับ
เป็นที่ตลอดบ่ให้เล่นหกประตูให้เล่นแค่ว่าตัดเล่นหน้าหลังสั่งก๋วยเตี๋ยวรอรถ
แค่นั้น
ครับ
อืม
เอาบานี่ ตัวล่างนี่พอเสือเทศไว้ให้เบิ้งซื้อๆกรณีมันจะขึ้นลงหนึ่งแต้ม
แมน
นะครับเนาะให้เบิ้งซื้อๆนะครับเด้อแต่ว่า
แมน ให้ให้เอฟ ซี เบิ่งว่า เลขเนี่ยเป็นเลขล็อก ถ้ามันจะออกรัฐบาลไทยงวดนี้นะถ้ามันบอกชุดที่พ่อเสริฐปล่อยไปนี่หรือว่ามันจะตรงกันกับทาง
ครับ
ถ้ามันบ่ออกตรงๆนี้นี่มันก็คือขึ้นลงให้แต้มหนึ่ง
ครับ
อันนี้เช่นพ่อเสริฐยกตัวอย่างให้จักแปดศูนย์เนี่ยถ้ามันจะบ่ออกแปดศูนย์มันก็จะออกแปดหนึ่งหรือเจ็ดเก้าประมาณนี้
อืม
เลข
ครับอันนี้แบบเพชรขึ้นแต้มลดแต้มมาให้เบิ้งซื่อๆนะครับแต่ว่าที่พ่อเสริฐให้แท้ๆก็คือ
แมนอย่าแต่เบิ่งซื่อ นี่ชุดชุดสีแดงนะ
อยู่นี่ครับผมนี่ชุดสีแดงอันนี้สองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็สามตัวบน
อืม
นะครับ
ไอไอชุดวินนี่พ่อเสริฐอ่าปกติพ่อเสริฐบ่เฮ็ดชุดวินให้ดอกเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยพ่อเสริฐให้วินสี่ตัวมันแตกสามตัว เอฟ ซี มันก็เขาเจ้าได้ขอหลาย งวดที่แล้วพ่อเสริฐให้ชุดวินน่ะ อ่าหนึ่งห้า ศูนย์เก้า มันเข้าศูนย์หนึ่งเก้างวดที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
เอาบาทนี่ นี่ อันนี้เป็นอันลอกไม้นะครับเด้อ
อืม
ครับอันนี้เป็นลอกไม้แล้วออกมาให้เบิ้ง นะบ่แน่ใจว่าสิเบิ้งยากหรือเบิ้งง่ายคือกันครับ
<laughs>
แต่คิดว่าเบิ้งง่ายนะครับเพราะว่าแยกบนแยกล่างให้นะครับบนล่างนะครับ
เออเออ เออ
เลขบ่ได้หลายหางนะครับเบิ้งดีๆครับมันเป็นตัวกลับกันครับ เนี่ยมันเป็นตัวกลับซื่อๆนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจังสิครับหาหนึ่งหนึ่งหาหกหนึ่งหนึ่งหกหาสองแล้วก็หกสองจังสิครับ
แล้วมันแล้วมันก็เป็นงวดแรกที่พ่อเสริฐปล่อยเลขกลับพร้อม
ครับกลับเลขให้พ่อ
แม่นทุกงวดพ่อเสริฐบ่ได้ปล่อยเลขกลับพร้อม
แมนครับแมนแมน โอ้แขนแขนแขนงวดนี้แขน แยกบนแยกล่างให้เป็นที่เรียบร้อย เหลือเฉพาะเน้นที่บ้านนี้พ่อเสริฐ
ถ้าเน้นถ้าถามพ่อเสริฐว่าเน้นตัวไหนนี่
ครับ
ระวังเลขสามตัวนี่บ่บ่เรื่องพุ่นดอกบ่เรื่องเลขสามตัวนี่
ครับ
พ่อเสริฐมันเจนี่แหละคู่หลังนี่แหละ
คู่หลังป่ะครับ
แมน
หกหนึ่ง
กอดข้อกันมาเลย
แมนพ่อเสริฐมันใจคู่หลัง
งงเลย
อุ้ยนี่บ่ครับพ่อเสริฐ
อืม
นี่บ่ให้ว่าคิดว่าสองตัวนี้มาทั้งสองตัว
แมน
มั่นใจที่สุดเลยคือ
มันใจ
สมมติสิวิ่งเม็ดเดียวพ่อเสริฐวิ่งตัวไหนครับ
วิ่งเม็ดเดียวนี่พ่อเสริฐให้ให้ไปวิ่งหกคือเก่านั่นแหละ
อ้าวนี่วิ่งหกเม็ดเดียว
วิ่งหกเม็ดเดียวค่ะ
ครับ คู่ที่มั่นใจพ่อเสริฐมั่นใจหกหนึ่ง
แมน
วงเลยวะพ่อ
ได้ได้ได้
หกหนึ่งหนึ่งหกนี่บ่
ได้ได้ได้วงไปโลด
อ้าวนี่นะคือให้ว่าเน้นรถเนาะ
แมน
หกหนึ่งหนึ่งหกนี่ เดี๋ยวสามตัวแล้วอ่ะ
สามตัวพ่อเสริฐกันนี่แหละชุดชุดไอ้แบบห้าหกหนึ่งอะนะ
เอากอดข้อเลยบ่
เอากอดข้อเลยแหละ
โอ้ยมั่นใจคักแท้
นี่
มั่นใจว่าตัวนี้เลยตี เอาหาหกหนึ่งเลยบ่พ่อ
แม่นห้าหกหนึ่งอะแหละ
ปาโต
ตัวอ่าศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งตัวกันไว้ซื้อดอก
ส่วนอันหนึ่งหกหนึ่งเป็นตัวกันมั้งครับ
อ่าเป็นตัวกันไว้ซื้อดอก
อันนี้วงอันเดียวก็ได้ดอกเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกัน
แม่น
ลองลงมาคืออันนี้เนาะกัน แม่นบ่ครับ
แม่นถ้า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 มันเป็นไอ้แนวทางเล่านี่พ่อเสือจะเอาเอาศูนย์เป็นหลักร้อยเพราะว่ามันเลขล่างมันเอาเลขล่างเป็นหลักร้อยเห็นบ่แต่รัฐบาลไทยเขาบ่แม่นแต่มันออกแบบเดียวกันนั่นแหละแต่มันบ่แม่น
กัน ครับ ครับ ครับ
อืม
บ่ได้จับคือกันเนาะ
แม่น
บัดนี้ในส่วนล่างครับ ผมว่าเลขล่างพ่อเสิร์ชเนี่ย โอ้ยผมบ่ได้เขียนชุดวิ่นล่างไว้เนาะ
อืม
ชุดวิ่นล่าง
อืม
แนมบอกพี่รอด
เข้าแล้วล่ะแต่ว่าสิออกตัวใดท่านล่ะ
เขาแล้วล่ะติ
แม่นแต่ว่าพ่อเสิร์ชบ่ได้จับเจ็ดแปดไหม
เออบริจับเจ็ดแปดอืม
เนาะ
ให้จับเอง
ให้จับเองซะ
อ่าเอาจับเอาจับแล้วแต่ที่จับ
ครับ บานี้พ่อเสิร์ชสิเน้นตัวไหนครับเลขล่าง
เลขล่างเนี่ยพ่อเสริฐเน้นอยู่ที่ เจ็ดศูนย์
นั่น มาอีกแล้วบอกค่ะ
มันมันไปบ่ได้โดนนะ
ล่องเจ็ดเก้าบ่พ่อเพิ่งจังได
แม่นนะครับตัวร่องเจ็ดเก้า
ล่องเจ็ดเก้าเนาะ
อืม
ให้สามหางนะครับเน้นหนึ่งหางล่องหนึ่งหางแล้วก็กันหนึ่งหาง
ถ้าถามพ่อเสริฐว่าเลขมันมาตัวไหนเลขเลขในสูตรพ่อเสริฐมาตัวไหนเลขพ่อสูตรมาตัวแปดศูนย์นี่แต่ว่า เบิ่งตามสถิติตามตามเสี้ยนเขาเจ้าต่างๆเขาเจ้าว่าแปดดับมัดว่าซั่น แต่ว่าเลขพ่อเสริฐมาแปดศูนย์นี่ว่าตามพ่อเสริฐกับมันใจว่าคันเลขออกสิบเก้าแล้วถ้าเขามาหนึ่งมันมาเจ็ดศูนย์
เขาเจ้าปล่อยให้เฮ็ดกระแสเอากระแสซื้อตัวพ่อ
ก็แล้วแต่เพิ่นนั่นจะเฮาก็วิเคราะห์ตาม
แบบว่า คนทนซากันมาว่าแปดสิดับเด้องวดนี้แปดสิดับเด้อคือจังหวัดบางนึงนี่ล่ะ
แม่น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  แม่น
บอกว่าอีหยังสิดับกว่าหลังอัน
แต่แต่ว่ากรณีพ่อเสริฐบ่มีคำว่าเลขดับดอก
เขาหลอกเฮา
เนาะ
เออพ่อเสริฐบ่มีคำว่าเลขดับทุกตัวมาได้เบิด
แม่น
อืม
เขาเขาเขาปล่อยมา สับขาหลอกสุดท้ายก็เอาแปดมาออกตัวบัดนี้งวดนี้
แม่น
ตัวให้เฮาสับสนซื่อๆดอก
พ่อเสริฐอยากบอก เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่ว่าบ่เคยถือเลขจักเที่ยน่ะมามาหาพ่อเสริฐสิบอกวิธีเรียน
อืม
นั่นเอาบานนี่
สิบอกวิธีซื้อให้ถูก
ไม่หอด
สิบอกวิธีซื้อให้ถือซื้อเลข
ไม่หอดวิธี
บ่
ซื้อแบบไหนซื้อให้มันถือ
เทคนิคการซื้อก็มี
เห็นเลขหลายเจ้าสะเพาตกใจเห็นเลขหลายเจ้าสะเพาตกใจ มันมีวิธีเรียนมีวิธีซื้ออยู่ ถ้า เอฟซี
วิธี
พ่อเสริฐที่อยู่ในอยู่ในกลุ่มที่มันในในล่าได้หยังกะก็สิพ่อเข้าใจแล้วล่ะเพราะว่าเลขพ่อเสริฐมันชัดเจน แนวทางต่างประเทศรู้สึกมันชัดเจนมากๆแต่ละตัวแต่ละมือ หลักหน่วยพ่อเสริฐทุกมือในแนวทางต่างประเทศสั่งก๋วยเตี๋ยวกินถารถ
อืม
เดี๋ยววันนี้
สโลแกน
งวดงวดนี้รัฐบาลนี่จองป้ายแดงบ่พอ
โอ้ยแต่สามร้อยมอไซค์ของเขาผ่อนอยู่ เพราะพ่อเสือซื้อบ่ได้บอกตรง
ว่า
พ่อเสือซื้อบ่ได้แล้วแต่เอฟซี
เอาเอาโอเคครับผม
เพิ่นสิช่วยเหลือเพิ่นช่วยเหลือบ่ได้ก็ทางเพิ่นเขาบ่ได้ว่ากันดอก
เนาะ ครับ
พอตามนี้ล่ะเอาอ่าพ่อเสริฐมีสโลแกนฝาก พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ให้ให้ให้เสื้อมาเนี่ยตัวพ่อเสริฐว่า ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พูด
อืม
ถ้าผมไม่รู้จริงในทุกสิ่งผมจะไม่พิสูจน์ให้ใครเห็น ถ้าผมไม่รู้แท้ผมจะไม่โพสต์ไม่แชร์ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็น
อืม
ที่ให้เห็นเป็นเรื่องบุญหนุนเรื่องทาน ความในใจแล้วแต่ใครเขาจะเชื่อ ผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกุศล อีกไม่นาน เอฟ ซี ทุกท่านจะหายจน ถ้าทุกคนติดตามพ่อเสริฐเฮงเฮงเฮงละกะทีมงาน บุญ พารวยซอไอคนมีโชคนะครับผม
<laughs> โอ
ค่ะเยี่ยมเยี่
สาธุ
้
ยมเยี่ยม
สาธุ
สาธุสาธุ
เยี่ยมเยี่ยม
สาธุ
สาธุเอ้ามันแน่ลืมได้ยังไงบัดนี้
ขอบคุณค่ะ
แนวทางต่างประเทศแหมฮานอยแหม
เอ้า
ว่าสิเอาฝาก เอฟ ซีมาซั่น
พอเสือเทศไว้แล้วห้องกับทายเอาอยู่
เห็นไปแล้วดิ
พอเอามาจึงจะเข้าเลยครับ
ได้แล้วพ่อ
เห็นเนาะว่าข้าน้อย
เอามาจึงนะ
รอบที่แล้วอัน โอ้ยอุตส่าห์ตั้งตา
บ่แม่นเล่นหนานี่บ่พ่อ
อันนี้เล่าอันนี้อันนี้เล่า
รอแอดว่าซั่น
ค่ะ
มันมันพอได้จับคู่ละเอียดที่เราพี่เห็นว่าเราซื้อมันจับคู่ละเอียด
ว่าหันหนูได้ทายอยู่ดิ
ห้าน้อยป่ะ
มันแม่นอยู่เล่มนี้บ่คุณพ่อ
ค่ะ ตัวหนังสือสีดำๆแม่นบ่
ว่าอยากให้ เอฟ ซี เสียเงินน่ะเขาเจ้าไปมือนี่แปดกำนึงเห็นไหนกันมารักเมื่อยพ่อ
หลักหน่วย
เอาง่ายๆเลย
ของฮานอย
อืม
อันนี้ลาว
มันก็อยู่เหลี่ยมใดเหลี่ยมหนึ่งแหละแต่มันก็
ล่าล่าแล้วไปหั่น
ลาวแล้วแล้ว
แล้วแล้วแล้วแต่ว่าหาบ่หาบ่ได้เฮ็ดละเอียดแต่ว่าแล้วสามตัวท่านจับให้เอาตัวสองตัวไปก่อนเดี๋ยวผมส่งให้คุ้มไล่ให้ดอก
ว่า โอ้แล้วเราเป็นหยังเอา
เพราะมันมีเวลาสองมื้ออยู่
ฮานอยอะนะมื้อนี้นะ
เอ้าว่าหันเห็นอยู่ดิ
ขอโทษนะครับพ่อไปทายอยู่
เอาเด้อ
สิหาถ้วย
มีบ่ครับบ่มีครับบ่เป็นหยัง
หาช่วยกัน
หามันก็ดีตัวตัวดินซอดอก
โอ้ย
ที่เว้าสู่ทางช่องเฮาฟังไอ้เจตนาร่มพอเสิร์ชนะ อ่ามีความหวังมาตั้งแต่ปีที่ห้าคนละครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาอาจารย์เฮานี่
เล่มนี้ เล่มนี้บ่มี
อาจารย์เฮานี่ มีตัวมีตนไม่ใช่คนก็น่าจะเป็นผีตัวตนมีไม่ใช่ผีก็น่าจะเป็นคนเห็นกันมาละสี่ครั้ง สี่ครั้งนี่บ่เคยเห็นหน้ากันแต่ว่าเพิ่นหันหลังให้ตลอดคนแต่งตัวดีแต่งตัวภูมิฐานพร้อม เพิ่นมางวดแรกเพิ่นมาให้แนวทางให้แนวทางบัดที่นี่หลังจากให้แนวทางไปแล้วพ่อเสริฐก็ล่มพลิกล่มพลิกล่มถูกล่มพิษล่มถูก เพิ่นก็บอกว่าให้ให้วิเคราะห์ให้ใจเย็นๆบ่บ่ต้องบ่ต้องเร่งรีบ อนาคตข้างหน้านะ รถจะเต็มหน้าบ้านบริวารจะเต็มเมือง เพิ่นบอกไว้ มันก็เริ่มคืบเข้ามาคืบเข้ามาคืบเข้ามา
เรื่อยๆ
เพิ่นบอกไว้บัดนี้เหลืออย่างเดียวคือ
นี่บอกพ่อ
นี่
เฮ็ด
นี่ไง
นี่
เฮ็ดสำนักให้เพิ่น
นี่ฮานอย
เฮ็ดสำนักน้อยๆให้เพิ่น
นี่แม่นปะ
แม่นแม่นแม่นเออนี่นี่ล่ะนี่ นี่ล่ะนี่ล่ะ
เอามาถ่าย
อันนี้ชุดนี้ชุดจับคู่นี่ชุดนี้ชุดจับคู่แล้วเนี่ย แล้วก็มีสอนสี่พร้อมดอกจับคู่แล้วนะ
อืมจึงให้เบิ่งแป๊บนึง
ฮานอย วันที่ หกทับห้าหกพฤษภานะครับเนาะแนวทางฮานอย
แม่นแม่น แม่น
ลักหน่วย เฮ้ยเอียงหันลักหน่วยลักหน่วยบ่พ่อ
หลักหน่อย
อ่า เป็นหลักหน่วยปะ
หลักหน่อย
หลักหน่วยนะหลักหน่วยนะเออ
หลักหลักหน่วยหลักหน่วยเอา
เออหลักหน่วยหลักหน่วยนี่สามกับหนึ่ง
หัวใหญ่ซื่อ ครับ
อ่าร่องร่องสี่กับแปด
ครับ
คิดว่าคิดว่ามาทั้งสี่ตัวนั่นแหละ
ครับ
หลักหน่วยนี่
หน่วยเนาะ
ทีนี้ก็มาทั้งสี่ตัวเลยล่ะมันมันมันเคยมาอยู่ตลอด วันเอฟซีพอเสกก็ได้หลายตัวได้สองกับไอ้ สองกับยังนอกบ้านนะ พอเสกให้สองกับ จำหมดแต่ตัวพี่กับว่ามันหนึ่งหกสองแปดเอ้ยหนึ่งหก หนึ่งหกสองเจ็ดบ้านให้ไป
เน้นตัวเครื่องไม้ถูกป่ะครับประเสริฐนี่บอกเครื่องไม้ถูกกันมา
แมนแมนแมน แมน พอเสกให้ไปเม็ดเดียวก็ได้สำหรับมือนี้นะ
เนี่ย
เม็ดเดียว
อืม
เม็ดเดียวตัวไหนครับ
พอเสกมั่นใจว่าเลขเม็ดเดียวมือนี้น่าจะเป็น สองสามนี่แหละ
สองสาม ใช่ไหมปากกาแดง
แม่นเดี๋ยวอยู่ค่ะ
เพราะว่าหลักหน่วยมันมาสามเนี่ยก็สิว่า มันหนามัน
หลักหน่วยมาสามมันบ่ครับ
หลักหน่วยมาสามเนี่ย
เป็นเป็นสองสามเนาะครับประเสริฐ
แมน
สองสามเลย
เม็ดเดียวนี้ให้สองสามเลย
แมนแมน
สามน้อยสี่น้อยก็ว่ากันไป อ่ะโอเคครับผมบัดนี้ก็ได้ทั้งไทยรัฐบาลไทย
ค่ะ
นะครับ ทั้งแนวทางฮานอยของมือวันที่หกมือนี้ นะครับ <coughs> พอเสร็จนอนแล้วมันบ่ครับมือนี้
นอนชั่วโมงหนึ่ง
นอนชั่วโมงหนึ่งเอา
พอพอเอฟ ซี เขาเจ้าใจดีเขาเจ้าย่านไหลเขาเจ้าปลุกเรื่อยอยู่
บ่ <laughs> เอาครับผมยังไงก็สิรบกวนพ่อเสริฐซ้ำนี่ครับบัดนี้ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณพ่อเสริฐหลายๆครับผม
ค่ะขอบคุณประเสริฐค่ะ
ขอบคุณสาธุสาธุสาธุ